วันนี้สองเหมียว เยี่ยวเหนียวแน่ อีกตัวซ่อนอยู่กับกีตาร์ ตายเป็นตายสองเหมียว ดูอุณหภูมิ 32 องศา ไอตัวนี้นะ แนะนำเลย เมื่อคืนอ่ะ เขาร้อนกันทั่วบ้านทั่วเมือง เราห่มผ้านอน พอได้ตัวนี้แหละ นี่นะ 32 องศาเปิดแล้วด้วยเนี่ย มือไปโดน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าใช้ยังไง อันดับแรกเลยปิด มันมีรีโมทด้วย รุ่นนี้นะ หรือใครงบน้อยนะ ไม่มีเงินติดแอร์ ค่าไฟก็ประหยัดกว่านะ เดือนที่แล้วใช้มันทั้งวี่ทั้งวันเลยทุกวันเลย ค่าไฟเท่าไหร่นะ 600
ร้อย
600 มีตู้แช่ด้วย มีตู้เย็นด้วย มีนี่ด้วย แค่600เอง ก็ถือว่าโอเคนะ
เตาไฟฟ้าด้วย
ประหยัดเลยใช้เตาไฟฟ้าด้วย วันนี้ก็เลยคิดว่า เราอยู่ได้เพราะเนี่ย ไม่ได้ลำบากมากนัก คือข้างนอกอะความร้อนมหึมา ต้องขอบอกเลย ทั่วประเทศไทย เมื่อกี้ 32 นะ ให้ดูแล้วนะ ตอนนี้คือเมื่อกี้เผลอเอานิ้วไปเปิดไง ก็เลยปิดก่อน มาดูวิธีใช้ของมันนะไอ้เจ้าพัดลมไอเย็นเนี่ยอ่ะปิดละ มันคือพัดลมอ่ะ พัดลมที่ทำงานโดยการเป่าลมออกมา แล้วก็มันจะมีรังผึ้ง เนี่ยรังผึ้ง ข้างหน้า ข้างหน้าไม่เห็นไว้ข้างหลังไว้ นี่ข้างหลังก็จะเป็นรังผึ้งเงี้ย มันก็จะมีปั๊มน้ำ นี่ตรงนี้ที่เติมน้ำของผมใช้ฮาตารินะ 32 ลิตร นี่มีเจลเย็นให้ 2 อันนะฮาตาริอ่ะ อันนี้หนึ่ง อีกอันหนึ่งอยู่ในตู้แช่ นี่ นี่แช่แข็งละ 2 อันเลย หรือใครไม่มีเจลเย็นนะมันเย็นไม่สะใจก็เอาน้ำแข็งในยัดเข้าไปเลย ได้ประมาณครึ่งกระสอบอะเยอะ เพราะว่าถังตัวนี้มันใหญ่มากนะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป นี่ที่เติมน้ำกับเจลเย็นรุ่นนี้มันแบบเนี้ยรุ่นเก่า แล้วก็อ่ะพูดต่อมันก็มีปั๊มน้ำนะดูดน้ำขึ้นมาข้างบน แล้วก็ปล่อยน้ำลงไป พัดลมอยู่ข้างหน้ามันจะดูดข้างหลังเนี่ยกับข้างๆเนี่ยกับข้างๆเนี่ยมันก็จะดูดลมเข้านะ พัดออกไป ลมที่เข้าไปก็ลมร้อนนี่แหละ แต่ผ่านน้ำไงที่อยู่ตรงรังผึ้งอ่ะ มันก็ทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันเย็นลงนะ แค่นั้นเอง เอ้ยมันเย็นลงใช่ นี่ ตอนนี้ 31 องศา 32 องศา เมื่อกี้มันปิดไง อ่ะรุ่นนี้มีทั้งรีโมท นี่รีโมทใส่ แบตเตอรี่นะ เนี่ยเป็นก้อนแบบเนี้ย 3A มั้ง แล้วก็ ใส่ไป2ก้อน นี่ มันสามารถเปิดได้ทั้งใช้เจ้ารีโมทแล้วก็ ใช้มือนะ ใช้มือก็เปิดได้นะรุ่นเนี้ย โคตรเจ๋งอะนะปิดก็ใช้มือปิด เปิดก็ใช้มือเปิดเนี่ย สัมผัสเลย ตรงนี้เป็นจอสัมผัส ปรับแรงลมได้ ปรับสาย หรือไม่สายไม่สายดีกว่า ตั้งเวลาได้นะ1ชั่วโมง2ชั่วโมง4ชั่วโมง8ชั่วโมงนะ อันนี้ ระบบไอออนนี่ก็คือ เหมือนกับ ดูดซับพวกฝุ่นอะ แต่ไม่เข้าใจมันเหมือนกันว่ามันใช้งานไง อ่ะเปิดละเปิดละเกียร์3ไปเลยนี่ ไอ้เจ้านี้เนี่ยผมจะเติมน้ำมันจะมีขีดระดับบอกนะเติมน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่แม็กอยู่ตรงนี้เลย นะใช้ไปเรื่อยมันก็จะลดลงเรื่อยๆเนี่ยเปิดเสร็จตอนนี้เปิดแล้วนะ เครื่องทำงานแล้ว หาอะไรมาดิจะให้มันปิวๆให้ดูว่าเปิดแล้วเนี่ย คือถ้ามานั่งข้างหน้าเนี่ยเย็นเลย นี่มาละ
อุ้ยไปเตะหัวลูก
นี่เอานี้เลยแล้วกันนี่ทิชชู่ภรรยาบอกทิชชู่นี่นะ นี่เราเปิดละ นี่นะครับนี่ นะเปิดแล้วอ่ะ อันนี้แรงลมมี5ระดับ 1 2 3 4 5พอเปิดเสร็จ นี่ ไอพวกนี้มันก็จะมา เพราะมันร้อนมากไงวันนี้กับเมื่อวานอ่ะมันร้อนมากตอนแรกคิดว่าจะเข้าหน้าฝนละแล้วมีฟินด้านหน้านะปรับข้างบนข้างล่างได้ นี่โยกโยกโยกได้แต่อันเนี้ยรีโมทปรับไม่ได้นะต้องแมนนวลมือนะครับ นี่เอาไปใส่ลูกด้วย นี่เอาไปให้เหมียวด้วยแล้วก็ ให้พ่อกับแม่มันด้วยจะไม่ไหวอยู่ละ อันนี้ดีทำให้อยู่ได้เลย กลางคืนก็นอนห่มผ้าอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ ใครจะนอนร้อนยังไงก็ไม่รู้อ่ะใครจะเสียค่าไฟแพงไงก็ไม่รู้แต่เนี้ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวอ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีแต่ฮาตารินะ คือผมไปเจอ ไอตัวบิ๊กเบิ้มเลย อยู่ร้านกาแฟ น้องเขาก็แนะนำมาอันนั้นก็ดีเหมือนกันแล้วผมก็เห็นมีขายด้วยอยู่ใน TikTok Shop เรานี่แหละเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ทุกคนไปเลือกเอา ตามกำลังทรัพย์นะ ช่วยได้เยอะเลยเราจะได้แบบว่านอนหลับนอนอิ่ม หรือว่าไม่ต้องร้อนตายหน้าร้อนนี้ขอให้ทุกคนผ่านช่วงหน้าร้อนนี้ไปให้ได้นะครับมันร้อนร้อนโหดมากวันนี้พยากรณ์อากาศนะ ที่นี่เขาบอก46องศา ตายอยู่ในบ้านดีกว่าแล้วก็เนี่ย ไม่มีเงินติดแอร์ก็ อย่างเงี้ยก็อยู่ได้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูอุณหภูมิหน้าเครื่องนะเท่าไหร่